ดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนตุลาคมนะคะ การทำนายทำนายผ่านหน้าไพ่ตามความรู้สึกของผู้ทำนายเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วย ใครที่ฟังแล้วว่าโอ้ไม่เห็นจะตรงเลย ไม่เห็นจะใช่เลย นั่นแสดงว่าไพ่ไม่ได้บอกเรื่องราวของคุณ พลังงานของไพ่เดือนนี้ไม่ตรงกับคุณ ก็ปล่อยผ่านมันไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีกุมภ์ Queen of Wands ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ สองเหรียญค่ะ ห้าเหรียญนะคะ Page of Cups ไพ่ The World คุยกับใครเอ่ย กำลังคุยกับใครอยู่ไหม สามดาบ ระวังทะเลาะกันเรื่องเงินนะ ในช่วงนี้นะคะ ใจเย็นๆนะคะ บางทีหมุนเงินไม่ทัน The Devil โอ้โห บางกรณีมีเรื่องของ การไม่เชื่อไม่ไว้ ไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันด้วย อืม สามเหรียญนะคะ อ่ะ โอเค ขอเริ่มต้นที่คนมีคู่นะคะ ใครที่ไม่ ไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านไปนะคะ พี่หญิงขอแยกเป็นกรณีที่หนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีดราม่าแล้วกัน พี่หญิงรู้สึกว่ามันมีไพ่สามดาบ Devil เกิดขึ้นแปดดาบเกิดขึ้นแน่นอนมันต้องเป็นดราม่าอยู่แล้วแหละ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันทำให้คุณรู้สึก มันเป็นความรู้สึกอึดอัด มันยังไปไหนไม่ได้ รู้ทุกอย่างเห็นทุกอย่างแต่ไม่พูด นะคะ กรณีที่หนึ่งคือเรื่องของการคบซ้อน มี The Devil ขึ้นมา อันนี้คือไพ่ตำแหน่งปัญหา ตำแหน่งปัญหาคือ The Devil แน่นอน เป็นเรื่องของการคบซ้อน เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันมันสีดำอ่ะ มันไม่ได้บอกกล่าว มันปิดบัง หรือ หรือบางคนอาจจะปิดบังพ่อแม่ก็ได้นะ อยู่ด้วยกันแล้วปิดบังพ่อแม่ อันนี้ก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เราพูดกันถึงกรณีคบซ้อนก่อน นะคะ กรณีคบซ้อนเนี่ย อย่างที่พี่หญิงบอกไปว่า ตอนนี้คุณ คุณไม่รู้จะทำยังไง คุณยังปิด ปิดตัวเองอยู่ หมายถึงว่าปิดตัวเองในลักษณะที่ว่า ทำเป็นไม่รู้ ทำเป็นไม่เห็น ทั้งที่เห็นทุกอย่าง รู้ทุกอย่าง มันสร้างความเจ็บปวดให้คุณนะ เป็นแปดดาบอะอึดอัด ทำอะไรไม่ถูก หรือ พูดไปแล้วก็เท่านั้น ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เลยเลือกที่จะไม่พูดในเดือนตุลาคมนี้ นะคะ ปัญหาของคุณเลยก็คือเรื่องของการ The Devil นั่นแหละ คือการนอกใจ คือการ ไม่ซื่อสัตย์ คือทำอะไร ทำอะไรก็แบบ ไม่บอกกล่าวอะหรือมันมีคนเข้ามาในในความสัมพันธ์อะเป็นสามดาบขึ้นไง อ่า ทีเนี้ย เอ่อบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของการชอบดื่มชอบปาร์ตี้ก็ได้นะ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการคบซ้อน ชอบดื่มชอบปาร์ตี้ชอบใช้ชีวิตกลางคืนนะคะ เลเลยทำให้ ทะเลาะกันค่อนข้างบ่อยในเรื่องลักษณะของ แบบนี้นะคะ อ่าที่เลวร้ายกว่านี้พี่ไม่ขอพูดถึงแต่พี่รู้สึกอยู่แต่ไม่พูดถึงนะ นี่คือเรื่องของคนที่มีดราม่าแล้วกันนะคะ มันก็จะถามว่าแล้วมันจะเป็นยังไงในอนาคตมันเป็นไพ่สามดาบ นี่ไพ่อนาคต พี่ยังรู้สึกว่าคุณยังไปต่อแบบเจ็บๆนะคะ ยังไปต่อแบบเจ็บๆเพราะอะไรรู้ไหมในความรู้สึกของคุณคือสีไม้นะคะ สีไม้คือคุณยังคิดถึง ครอบครัวอยู่คุณคุณยังคิดถึงความสัมพันธ์ที่คุณคิดว่า เนี่ยคือบ้านเขาคือบ้านเขาคือคนที่บ้าน นะคะ คุณยังคง ห้าเหรียญอะคุณยังคงไม่ไปไหนอะ ไม่ไปไหน ถ้าคนที่ถูกกระทำพี่มองว่าคุณยังคงอยู่คุณยังคงไปแบบเจ็บๆไม่ว่าเขาจะทำให้คุณเจ็บไม่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของ พื้นฐานมันไม่ค่อยแน่นมาอยู่แล้ว หมายถึงว่าณตอนนี้มันเป็นพื้นฐานไม่ค่อยแน่นแล้วอะ หรือ ในบางความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน นะคะตอนนี้คือ เป็นเงินหมุน เข้าซ้ายออกขวาเงินอาจจะไม่พอบ้างอาจจะทะเลาะกันในเรื่องของการเงินก็ได้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามก็ได้ในกรณีที่สอง นะคะ บางครอบครัวกำลังพูดคุยกันถึงเรื่องเก็บหอมรอมริบอยากจะสร้างบ้าน อยากจะไปขอสู่ขอแต่งงงแต่งงานหรือ กำลังเก็บเงินเพื่อที่จะไปพูดคุยในเรื่องของการสู่ขอได้ด้วย บางคนกำลังเตรียมงานที่จะแต่งงานด้วยซ้ำและช่วงการเตรียมงานเนี่ยพี่จะบอกเลยว่าหลายคู่ค่อนข้างที่จะทะเลาะกันค่อนข้างเยอะพอสมควร อันนั้นก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ เนี่ยเป็นเป็นเป็นประมาณนั้นนะคะ อืม ในอดีตที่ผ่านมา Page of Cups ไพ่ The World บางคนมีแฟนแฟนเป็นเด็กอายุน้อยกว่าชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ แล้วก็ หรือ มีแฟนที่ อยู่ทางไกลเป็น The World คนต่างชาติต่างภาษาพ่อไม้แม่ไม้ลูกติด เกิดขึ้นได้ณตอนนี้คนที่มีแฟนทางไกลก็เหมือนกับว่า เป็นเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างรูทีนอะ เป็นการประคับประคองกันไปอยู่อะไม่ค่อยหวือหวาเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นทะเลาะกันค่อนข้าง โอ้พี่ว่าบ่อย แปดลบสามเหลือห้าค่อนข้างบ่อย เป็นคู่ที่ไม่ค่อยยอมกันหรือเป็นคู่ที่ มักจะทะเลาะกันด้วยความคิดไม่ตรงกัน หรือคนภายนอกนะคะ เอาปัญหาเข้ามาให้ก็ได้ สภาพแวดล้อมภายนอกที่บ้าน สภาพอะไรหลายๆอย่างการใช้ชีวิตหรือแม้แต่ความคิดไม่ตรงกัน เป็นคู่ที่ เลิกกันหลายครั้ง ไปแล้วก็กลับไปแล้วก็กลับนะคะ มันเหมือนกับมันไม่ขาดกันอะ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใดๆนะตอนนี้นะคะ มันก็ยังคงอยู่แบบนั้นนะคะ ในอนาคตก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่ สำหรับคนที่มีดราม่านะคะ อืม คนที่ไม่มีดราม่า มันก็จะบอกว่าไม่มีดราม่าไม่ได้เพราะไพ่ดาบมันขึ้น เดวิลมันขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของ คุณแฟนขี้หึง อันนี้คือถามว่าดราม่าไหมขี้หึงก็ดราม่านะ มันก็สร้างความอึดอัดให้เราอะขี้หึงมาก ทะเลาะกันกับความขี้หึงอะ ทะเลาะกันกับความระแวงอะ บางคนมีแฟนทางไกลอย่างที่บอกใช้โลกออนไลน์ใช่ไหม สื่อสารกันผ่านวิดีโอคงวิดีโอคอล แล้วไม่ไว้ใจอะค่ะ ไม่ไว้ใจเรา พอการไม่ไว้ใจเราคุณเลยรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเขาด้อยค่าเรา ทำไมเขาไม่ให้เกียรติเรา การไม่ไว้ใจเราคือการไม่เคารพเราบางครั้งนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้สำหรับคนที่อยู่มีแฟนทางไกล อ่า ทั้งๆที่เราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรให้เขาไม่ไว้ใจ แต่ด้วยความเป็นนิสัยของเขาที่เขาเป็นคนที่ขี้หึง มีไหมคะ พี่หญิงเคยมีนะ คนที่พี่หญิงคบแบบนี้เป็นอย่างเงี้ยเลย ออกนอกบ้านนิดนึง ไปเจอเพื่อนนิดนึง แล้วพูดจาไม่ดีว่าเราจะไปหาผู้ชายอย่างงู้นอย่างนี้ อันนี้คือพี่หญิงยกตัวอย่างนะคะ มีลักษณะเช่นนั้นด้วย ตามความรู้สึกที่เห็นหน้าไพ่นะ มันเป็นอย่างนั้นเกิดขึ้น เนี่ยมันสร้างความอึดอัดในความสัมพันธ์นะคะ มันยังคงแบบพยายามประคับประคองอะพยายามประคับประคองอยู่นะคะ หลายๆคนก็ยังช่วงนี้กำลังคิดคนที่มีครอบครัวแต่งงแต่งงานแล้วกำลังคิดในเรื่องของการสร้างบ้านด้วยนะ บางคนนะ สร้างบ้านเงินก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยมีก็เลยขาดขาดสนนิดนึง ความใจร้อนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อน อารมณ์ฉุนเฉียว เอ่อ หรือทะเลาะกันในบางสิ่งบางอย่างที่ มันไม่ควรทะเลาะเกิดขึ้นได้ อ่า ประมาณนั้น ทีนี้ขอดูไพ่ Whisper of Love ให้คนมีคู่หน่อย Be willing to express love นะคะ เขาอยากให้คุณแสดงออกในเรื่องของการให้และการรับด้วย ไม่ใช่คนนึงให้อย่างเดียว คนนึงรับอย่างเดียว ความสัมพันธ์ที่ดีมันต้องมีเรื่องของการให้และการรับ และการแสดงออกด้วยนะคะ ให้รับ ให้รับ ไม่ใช่ต่าง พอฉันรับ ฉันก็จะรับอยู่ฝ่ายเดียว ฉันไม่เคยให้เลยอะไรเงี้ยนะคะ อืม ซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ก็ได้ เออ เป็นอะไรทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้ก็ได้ คนออกไปทำงานนอกบ้าน เราก็ทำกับข้าวอยู่ที่บ้าน กลับมากินข้าว หรือทำอะไรเล็กๆน้อยๆ เอาน้ำให้ ออกไป ออกไปข้างนอกกันบ้าง อะไรอย่างเงี้ย นะคะ Simple acts of kindness kindness โอ้พี่หญิงกำลังสับสน ขอโทษนะ ภาษาอังกฤษกับภาษาเยอรมัน <laughs> kindness ถ้าถ้าเป็นภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า kin ไง อ่า ทีเนี้ยเขาบอกว่าให้คุณอยากจะให้คุณฝึกในเรื่องของการความมีเมตตากรุณา การเอาใจเขา อาการเอาใจใส่ มันอยู่รอบๆตัวคุณนะคะ มันจะนำพามาซึ่งความสุขให้ ไม่รู้ไพ่ทำไมถึงบอกอย่างนี้นะคะ ก็ลองไปลองดูเนาะ การที่แบบเอาใจเขามาใส่ใจเรา อย่าเอาแต่ใจตัวเองจนเกินไป เออ ดูแลเขาด้วยความใจดี ด้วยความเห็นอกเห็นใจ ด้วยความเป็นมิตร อะไรแบบนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เหล่านี้ อยู่รอบตัวคุณทั้งนั้น นะคะ อ่ะ ทีนี้สำหรับคนที่โสดบ้างนะคะ อ่า ถ้าพี่หญิงพูด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ งงไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะ พี่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาจะไม่อัดใหม่นะคะ <laughs> เป็นยังไงไปอย่างนั้นเลย ครั้งเดียวจบ อ่า สำหรับคนโสด พี่มองว่าคุณกำลังเริ่มต้นคุยกับใครสักคนหนึ่ง เป็นการเริ่มต้นคุย มีเพื่อนใหม่ มีมิตรภาพใหม่ๆ อือฮึ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ชาวมังกร เกิดขึ้นได้นะคะ เป็นคนที่คุณอาจจะคุยผ่านโลกออนไลน์ หรือคุณไปเจอคนนี้ในโลกออนไลน์ เป็นชาวต่างชาติได้ด้วย เป็น The World เป็นคนที่อยู่คนละประเทศก็ได้เนี่ย ทีนี้ แต่ในการคุยมันเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียว หรือคุณไม่ได้คุยกับเขาคนเดียวอะค่ะ นะคะ คนที่โสด ที่กำลังคุยกับใครสักคนอยู่ ผ่านโลกออนไลน์หรืออย่างเงี้ย ให้ระวังในเรื่องของการโดนหลอกด้วยนะ ให้ศึกษาให้ดีๆนะคะ เพราะว่า Devil ขึ้นมาเป็นตำแหน่งปัญหา คุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาหลอกลวงคุณหวังผลประโยชน์จากคุณ อาจจะมีตัวตนแล้วเข้ามาหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างจากคุณ หรืออาจจะไม่มีตัวตนในโลกออนไลน์เลยก็ได้ เขาเรียกว่าสแกมเมอร์ เพราะฉะนั้นใครที่จะคิดจะเข้าไปในเว็บเดทเว็บออนไลน์ทั้งหลายแหละ ให้ไปศึกษาคำว่าสแกมเมอร์ให้ดีๆ เขาจะมีวิธีค่ะ แล้วเราถ้าเราศึกษาดีสแกมเมอร์จะ คุณจะรู้ทันสแกมเมอร์ทันทีนะคะ เข้าไปศึกษาด้วยนะคะ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าคุณกำลังคุยกับใครสักคนหนึ่ง อืม ซึ่งบางคนก็คุยสองคน คุณยังเลือกอยู่อ่ะ มันเป็นลักษณะของการสามเศร้าอ่ะ สามคนอ่ะ มันยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกใครสักคนหนึ่ง เป็นการ คุยคนนี้คุยคนนั้น ประคองไม่ให้รถไฟมันชนกันด้วยนะไม่ให้เขารู้ หรือเขากำลังทำอยู่ นะคะ ในความรู้สึกของคนโสดอะ ต้องการคนที่มั่นคงนะ ต้องการคนที่มั่นคง ต้องการคนที่เข้ามาประคับประคองช่วยเหลือกันในเรื่องของการ การเงินด้วย คือไปด้วยกันช่วยเหลือกันเป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันประมาณนั้นนะคะ ทุกข์สุขด้วยกัน เพราะ มีใครที่มีลูกติดไหมอ่ะ เออ บางคนก็มีลูกติด บางคนไปเจอคนลูกติดอย่างเงี้ย อืม อยากให้เขาช่วยประคับประคองกันไปอย่างเงี้ย ไปด้วย ด้วยกัน ด้วยกันได้อะค่ะ ตอนนี้ คนโสด บางท่านอาจจะไปเจอในโลกออนไลน์ หรืออาจจะเจอในกลุ่มของเพื่อนก็ได้นะคะ มีพ่อสื่อแม่สื่อแนะนำ มีใครไหมพี่เพิ่งเห็นออกโหนกระแส มีใครไหมไปไปจ่ายเงิน นี่คิดออกเลย พอคิดเห็นสามเหรียญขึ้นมา ก็เลยคิดออกเรื่องที่เขาไปออกโหนกระแส มีใครได้ดูไหม ไปเสียเงินเสียทองอะค่ะ เสียเงินเสียทองให้เขาหาคนที่ถูกใจผ่านโลกออนไลน์ แล้วสุดท้ายมันเป็นสามดาบกับเดวิล พี่มองว่ามันระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะ บางท่าน เออ พอดีนึกออกไม่รู้มันแวบขึ้นมา เมื่อวานเพิ่งดูโหนกระแสย้อนหลังของ ที่ว่ามีอะไรอะเพจอะไรอะหาคนจ่ายเงินแล้วก็หาคู่แล้วเอารูปนักฟุตบอลอะไรมาน่ะ นะคะ ศึกษาเยอะๆ อืม ศึกษาเยอะอย่าทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะคะ แปดดาบไม่เอา เราสามารถที่จะศึกษาได้ ทำได้ด้วยตัวเอง จะได้ไม่โดนหลอกนะ อันนี้ก็คือคนโสดที่เข้าไปหาคู่ในโลกออนไลน์แล้วกัน สำหรับคนโสดที่กำลังคุยกับใครสักคนอยู่หนึ่งอยู่ เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน กลับไม่ได้ไปไม่ถึงค่ะ นะคะ พี่รู้สึกว่าคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณเป็นฝ่ายตามเขา คุณตามเขา หรือคุณอาจจะยอมเขา เนื่องด้วยผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่าง มันเป็นรักสามเศร้าแน่นอนนะคะ สามดาบสามเหรียญ เดวิลเข้ามา แปดดาบ มืดมนหนทาง อึดอัด แต่ยังไม่ออก อืม คนโสดที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อยู่กับเราเป็นแบบหนึ่ง อยู่ต่อหน้าสาธารณชนเป็นแบบหนึ่ง มันไม่มีความสุขอะค่ะ สามดาบมันขึ้นอนาคต มันยังคงเป็นอย่างนี้ต่อไป นะคะ อนาคตของพี่หญิงคือ สองถึงสาม เดือนนะคะ ไม่เกินนี้เราดูกันสั้นๆ ไม่ได้ดูยาวนะคะทุกคน เดือนที่สี่ เดือนที่ห้า เดือนที่หก คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ คุณอาจจะเดินตัดสินใจเดินออกจากตรงนี้ไปก็ได้ คนที่ไม่ชัดเจน แต่ตาม ความรู้สึกตามหน้าไพ่ในเดือนนี้ตุลา ตุลานะคะ คุณยังคงเจ็บปวด คุณยังคงตามเขาอยู่ เป็นผู้ตามอะค่ะ คุณกำลัง พี่รู้สึกว่าคุณกำลังด้อยค่าตัวเองอะไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เนี่ยห้าเหรียญอยู่ในความรู้สึกของคุณอะไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงคุณก็ยังจะไปกับเขาอะโดยที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ถามว่าความสัมพันธ์มันเป็นยังไงมันไม่มั่นคงแน่นอนค่ะ ถ้าถ้ามันมั่นคงนะคะ มันไม่เป็นสามคน มันจะเป็นแค่สองคน ความรักมันควรจะมีแค่สองคน อันนี้คือคนที่ไม่ชัดเจนที่เข้าไปอยู่วังวนอย่างที่พี่หญิงพูด ถ้านอกเหนือจากนี้ก็ปล่อยผ่านนะคะ ไม่ต้องไปสนใจ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู Whisper Love กันค่ะ Find out what is important to those you love and act on it เขาบอกให้คุณค้นหาอะไรที่มันสำคัญสำหรับตัวคุณ สำหรับความรักความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะมี คุณลองค้นหามันดู แล้วทำดู ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ ในกรณีที่คนโสดที่มีความสัมพันธ์ซ้ำซ้อนไม่ชัดเจน ถามตัวเองดูว่าอะไรที่มันสำคัญต่อตัวคุณ คุณอยากมีครอบครัวไหม คุณอยากมีความรักที่มั่นคงเป็นสีไม้อยู่ในความรู้สึกลึกๆของคุณอย่างเงี้ยไหม นะคะ แล้วถ้ายังอยู่อย่างนี้ คุณไม่แสดงมันออกมันออกไป คือไม่ยอมยอมออกจากตรงนี้ มันจะได้เจอไหมอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องลักษณะประมาณนั้นนะคะ พี่หญิงแค่ยกตัวอย่างนะคะ ใบที่สอง Miracle and Blessing ไพ่บอกว่าทุกอย่าง everything has its gift มันมีความมหัศจรรย์ Miracle Miracle คือความมหัศจรรย์ มี เขาเรียกอะไรอะ เออ นึกไม่ออก นึกภาษาไทยไม่ออก นั่นแหละ มัน มันสามารถทำได้ คุณเรา คนเราทุกคนน่ะ มีสิ่งมหัศจรรย์อยู่ในตัวของเราทุกคน แล้วไพ่แพรบอกว่าทุกสิ่งที่คุณได้ตอนเนี้ย ถ้าคุณ and blessing คุณไปขอพรเอาไว้ แล้วคุณทำดีนะคะ คุณทำดีทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะ เขาจะตอบแทนคุณเป็นของขวัญให้ประทานให้คุณ อืม มันมี miracle เสมออะ แต่ภาษาไทยคืออะไร miracle น่ะ โอ๊ย พี่ก็ เออ นะคะ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้ในตัวคุณเสมออะค่ะ ทุกคนมี เพราะฉะนั้นทำสิ่งที่มันดีกับตัวเอง เนี่ย แล้วถามตัวเองดูว่าอะไรที่สำคัญที่คุณต้องการ อะไรที่ไม่ดีคุณก็ต้องปล่อยมันออกไป แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุด เคารพตัวเองนะคะ ห้าเหรียญคือคุณขาดความเชื่อมั่น หนึ่ง ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง สอง ด้อยค่าตัวเองนะคะ ให้เคารพตัวเอง เคารพตัวเอง อะไรที่ ดีๆ มันก็จะเข้ามา ให้ประมาณนั้นอ่ะไม่รู้จะจบยังไงก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ ใครที่ชอบยังไงฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขออภัยในความพูดตะกุกตะกักนะคะ พี่ไม่ได้อัดใหม่นะคะ เมื่อก่อนถ้าตะกุกตะกักมากพี่อาจจะอัดใหม่ แต่นี้พี่ไม่อัดใหม่นะคะ พี่ไม่ค่อยมีเวลาเลยช่วงนี้ บางทีก็มานั่งคิดว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้เพราะว่าเวลาไม่ค่อยมีเลยนะคะ ตอนนี้ไปเรียนภาษา ไปเรียนภาษาเยอรมันแล้วก็ มันค่อนข้างไปเรียนตอนอายุเยอะ เราก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นนะคะ นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ